เพื่อนๆ รู้ไหมว่า โลกของเราเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะชายคนหนึ่ง Albert Einstein ผมจะเล่าให้ฟังถึงสมการที่สั่นสะเทือนจักรวาล E M C สอง ฟังดูเหมือนสูตรคณิตศาสตร์ยากๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือระเบิดเวลา ลองจินตนาการว่าเราย้อนเวลากลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ไอน์สไตน์นั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆ ที่สวิตเซอร์แลนด์ เขาคิดอะไรบางอย่างที่คนทั้งโลกไม่เข้าใจ พลังงาน มวล ความเร็วแสง เขาพึมพำกับตัวเอง สมการนี้บอกเราว่า มวลสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ และพลังงานก็เปลี่ยนเป็นมวลได้ นี่คือใจกลางของพลังงานนิวเคลียร์ นี่คือสิ่งที่ทำให้ระเบิดปรมาณูเป็นจริงได้ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะเพื่อนๆ E M C สอง อธิบายว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงได้อย่างไร มันบอกเราเกี่ยวกับหลุมดำและการกำเนิดของจักรวาล มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนเคยถามไอน์สไตน์ว่า คุณคิดว่ามนุษย์จะใช้สูตรนี้ไปในทางที่ดีหรือร้าย ไอน์สไตน์ตอบว่า ผมหวังว่ามนุษย์จะฉลาดพอที่จะไม่ทำลายตัวเอง สรุปแล้ว E M C สอง ไม่ใช่แค่สูตร แต่เป็นกุญแจที่ไขปริศนาจักรวาล เป็นทั้งพรและคำสาป และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราสำรวจโลกต่อไป